ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่นั่งอยู่ข้างในนะคะ อย่าคิดว่าจะรอดนะคะ อย่าคิดว่าจะรอดนะคะ เพราะพวกเราวันนี้เราจะมาแสดงความสามารถ ทำยังไงก็ได้ ให้คนที่มองดูพวกเราประทับใจที่สุด กลุ่มละหนึ่งการแสดงนะคะ มี3กลุ่มใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ครบกันทุกกลุ่มนะคะ ให้หามากลุ่มละหนึ่งการแสดงนะคะ เรามีเวลาจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ศิลปินเราขึ้นมาร้องเพลงคั่นเวลารอ
อยากจะบอกรัก อยากจะอยู่ข้างเธอ อยากเป็นคนนั้น ฉันต้องทำยังไง ก็คงต้องเสี่ยงแล้ว เสี่ยงให้มันรู้ไป คงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กันเก็บอีกไม่ไหว หัวใจมันก็ยังพร่ำเพ้อถึงตาเธอ
สมมุติว่านี่เป็นห้องเรียนครับ ผมเป็นครู เนี่ยนักเรียน แก่นะ เช็คความพร้อม นับ
1 2 3 4
ช้า
หัว ไหล่ ตูด หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
เฮียมันไม่เร็ว อุ้ย อ่ะเธอลองตีดูมั่ง
ขอผมลองมั่ง ปล่อยสิ
หัว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไมครับครู
อีกนานไหมไหลจะมา
ใจเย็นๆสิครับครูแหม
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
เงินครูเคยได้มาแล้ว ครูทำงานเดี๋ยวครูก็ได้เงิน และครูก็ไม่เคยให้ใครมากขนาดนี้ แต่วิทยาลัยให้ครูมากเกินไป ไม่รู้อาจารย์เต๋าได้ยินหรือเปล่า วิทยาลัย ให้ครูมากเกิน ครูคิดว่าเงินส่วนนี้พวกเราไม่ควรออก ถือซะว่าไม่ใช่วิทยากรเลี้ยงนะลูก วิทยาลัยให้เงินครูเกินมากเกินไป ครูก็เลยขอคืนเงินส่วนนี้ ในนามของวิทยากรและก็คุณครูเนี่ย ถือซะว่าคืนให้กับพวกเราถือซะว่าครูขอเลี้ยงต้อนรับ ขอให้อาหารของครูมื้อเมื่อคืนจงเป็นยา ให้พวกเราอย่าทิ้งวิทยาลัยเท่านั้นแหละ เมื่อพวกเราไม่ทิ้งวิทยาลัยก็ขอให้พรเมื่อคืนที่พวกเราปรารถนาเป็นจริงเท่านี้แหละลูกครูไม่ขออะไรเยอะ อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะ โต สัม มา สัมพุทธัส สะ
เรียนท่านวิทยากรและคณาจารย์และน้องๆทุกคนนะครับ ในฐานะพี่เป็นประธานคนเก่านะครับ พี่อยากทราบว่าถ้าน้อง ได้เป็นประธานคนใหม่ น้องๆจะทำ ยังไงให้ เด็กนักศึกษาทุกๆคนรุ่นน้องที่ว่าอยู่ในวิทยาลัยเข้า ร่วมกิจกรรมมากที่สุดครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ครับคือทำยังไงให้รุ่นน้องได้เข้าร่วมกิจกรรมใช่ไหมพี่ ผมคิดว่าคือเราเนี่ย จะมีการ เหมือนเรารับกิจกรรมมา เราก็จะมีการแบ่งงานคือใช้เพื่อน รับหน้าที่แล้วก็เข้าไปแต่ละคณะแต่ละสาขาเพื่อกระจายข่าว ให้ทั่วถึง
เชิญครับคนต่อไป เอาครูเข้ากิจกรรมเลย เพราะนั้นปัญหาใหญ่มากขอบคุณนายกนะปัญหานี้ปัญหาใหญ่นะก็ไม่เข้าอ่ะแล้วไงอ่ะไหว้ครูก็ไหว้ไปสิ เอาใครจะตอบ ทำยังไงคนไม่อยากเข้าอ่ะ
ค่ะก็ปัญหานี้นะคะก็ยอมรับว่าเป็นปัญหาใหญ่จริงๆไม่ได้ประสบเฉพาะในของคณะของรุ่นพี่นะคะ
ก็รู้เราก็รู้
ซึ่ง
มีอะไรมีกิจกรรมอะไรทำไมเราต้องเข้าอ่ะ
หนึ่งละค่ะคนเราที่ถ้าดิฉันนึกถึงจิตใจของดิฉันนะคะก็คือหนึ่งเราต้องมีทั้งไม้อ่อนแล้วก็ไม้แข็งยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราก็อยากจะมาอีกแรกๆผู้คนไม่มีใครอยากมาทำไมต้องเป็นฉัน
แล้วเรามาทำไม
ก็เพราะว่า เรา หนึ่งแหละอาจารย์บอกว่าเป็นการอบรมผู้นำหนูเป็นคนที่ว่า สนใจเรื่องบุคลิกภาพเพราะว่าหนูเป็นคนบุคลิกภาพไม่ดีหนูอยากจะมีบุคลิกภาพดี
ก็สวยด้วยรู้ป่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดไปงั้นเลย
ก็ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมต้องเข้าร่วม มีกิจกรรมแต่ไม่มีคนอยากเข้าร่วม บังคับครับ บังคับเลยบังคับให้เข้าร่วม
บังคับได้ผลไหมถามพวกเราก่อน
ไม่ได้
เอาเกณฑ์อะไรไปบังคับ
บังคับ ด้วยสิ่งที่ทำให้เขาเรียนจบครับ
ได้ไหมพวกเรา บางทีเนี่ยบังคับก็ได้ส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องของคะแนนเกี่ยวข้องแต่อีกส่วนหนึ่งต้องเอาในเรื่องของวิธีของเขามาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็วิธีของเขาด้วยเอาหลายๆคนมายำรวมกันดูสถานการณ์ อะไรบังคับได้ก็บังคับอะไรบังคับไม่ได้ใช้การจูงใจใช้หลายรูปแบบตามสถานการณ์ เหมือนกับผู้นำบอกว่าผู้นำประชาธิปไตยดีที่สุดไหมไม่ใช่ ไม่มีอะไรดีสุดตามสถานการณ์เนาะแต่เชื่อว่าวิธีบังคับก็มีส่วนต้องใช้บ้างเหมือนกันถ้าไม่ใช้เอาไม่อยู่ขอบคุณมาก